สวัสดีครับ อยู่กับผมโต้ง โอโจ้ครับ วันนี้จะพามายามตุ้ม มากู้ตุ้มดักปลาไหลนะครับ อากาศยามเช้าๆ ครับ ฝนตกระลึมครับ อากาศครับ อากาศเย็นๆ นี่ครับ วันนี้มากู้ตุ้มสายหน่อยครับ 8 โมงครับ <laughs> กู้สาย จึงจะเป็นหวัดครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ก็ไม่เช้าแล้ว เชิงสายแล้วเนาะ มาดูว่านี่จะหมานไหม ดักในป่าบัวเนี่ยครับ สระมันเป็นสระหัวนาเขาครับ สระลูกนี้ผมใส่ตุ้มไว้สามลูกครับพี่น้อง มาดูกันมันจะหมานไหม นั่นสระเดิมๆ ที่ผมเคยมาใส่นั่นแหละครับ ครับ ป่าบัวครับ สระลูกน้อยๆ เนาะ เอาใส่ไปนี่ครับ หลังนึงครับ ลูกเล็ก มาลุ้นกันนะครับ จะเข้าไหม โอ้ย จะหมานไหมหลังแรก โอ้ ไม่หมานครับ เหี่ยวครับ หลังแรก ปูเข้าครับพี่น้อง ปูเข้ามา ตายครับ เนาะ เที่ยวครับ นี่ปูก็เมียงๆ เขาเนาะ น้องเอ้ย หลังแรกเหี่ยวอยู่ครับ ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ ต้องมีหมานหนึ่งนะครับ กบกระโดด กบกระโดด ป่ารกครับ ทำเลมันได้ครับ แต่ก็มาใส่บ่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ใส่บ่อยปลามันก็เหลือน้อยลงนะครับเนาะ เขาดึงไม่เขาดึงนะครับ ลุ้นลูกนี่ด้วยกันครับ โอ้ ลงมาใส่ลึกหน่อยครับ ลูกนี้ ลุ้นกันครับน้อง ยกมันเบาๆ โอ้ ตัวน้อยๆ ครับ หมานนะครับ ตัวน้อยครับ แต้มแรก หมานแล้วครับ แต้มแรกนะ แต้มเล็ก แต่ก็เป็นแต้มนะครับ แต้มเล็กแต่ก็เป็นแต้มครับ โอ้ย แล้งนานครับ กว่าฝนจะตก ข้าวเขาครับ เหี่ยวมาแล้วครับ น้ำเหมืองชลประทานเขากำลังปล่อยมาครับ เสียงรถอีแต๋นเนาะ รถแต๊กๆ เนาะ สูบน้ำใส่นาครับ เนี่ย ป่ากระโพดหนอนก็ลงครับ ของผมก็ลงเหมือนกันครับ เหนื่อยครับ ทำมันก็ใบด่างครับ ทำข้าวโพดก็หนอนครับ ยาก็แพงครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหนื่อยยาย ไม่รู้จะปลูกอะไรดีนะครับ ครับ ไปยามตุ่มกันต่อแป๊บนึงครับพี่น้องเอ้ย มาดูหลังที่สามกันครับ ตรงนี้ผมใส่สามหลังเนาะ เนี่ยครับ ตุ่มที่ผมหายตอนกลางคืนที่ผมมายามนะครับ หายอยู่แถวนี้เนี่ย เวิ้งนี่นะ น้ำท่วมเนาะตอนนั้นเนาะ มาลุ้นหลังนี้ด้วยกันครับ อึ๊บ โอ้ ไม่มีตัวเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยจิหมดเลยนะครับ มีแต่ปูครับ เขาครับนี่ เออ ไม่หมานเลยพี่น้องเอ้ย ไปดูที่ต่อไปกันเลยครับ นะครับ มาถึงอีกที่นึงนะครับ ผมใส่ไว้ นี่ครับ มันจะหมานนะพี่น้องเอ้ย แต่หนองเก่าๆ แล้วครับ โอ้ โอ้ หมานครับ ตัวนี้แต้มใหญ่ครับ คือครับ ขออนุญาตเทหอยครับ โอ้ สวยๆ ครับตัวนี้ น้อง แต้มนี้ครับ แต้มหมานครับ แต้มที่เราที่จะเอาไป ครับ ครับ ดูหลังต่อไปเลยครับ หมานนะครับ ตัวเหลืองอ๋อยนะพี่น้องเอ้ย ใส่กำลังสวยครับ ไปครับ ไปแบบรวดเร็วครับพี่น้อง อึ๊บ ดู นี่ครับ หลังนึงครับ ไอ้พวกนี้ครับ ตัวเหนือนะครับ เหี่ยวครับ โอ้ ฝนก็ตกกะหนาเขาดีอยู่ครับ แต่ไม่เข้าครับ มันเป็นหนองที่เขาใส่เบ็ดแล้วครับ ตรงนี้ครับ ผมมาวันนั้นผมเห็นรอยเขาใส่เบ็ดแล้วเนาะ ก็เลยมาแล้วก็ต้องใส่ครับพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะไปใส่แถวไหนเนาะ นี่ครับ รอยเขาลงใส่ดักเบ็ดครับเนี่ย รอยเขาลงเดินลงไปเดินไปดักเบ็ด ผมก็เลยมาใส่แซมๆ ไว้ครับ เผื่อตัว มันยังเผื่อเหลือตัวเนาะ เลยใส่ไปครับ น้องเอ้ย จะหมานมากหมานหน่อยเนาะวันนี้ เนี่ยอีกหลังนึงครับ ข้างในเนี่ย ลุ้นกันเนาะ เห็นไหม อู้ อู้ พี่น้องดูตัวนี้ อู้ ปะโถ เออ เฮ้อ ตัวนี้ครับ โอ้ โอ้ ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ โอ้ ดูตัวครับ ใหญ่ครับ โอ้ ดูเหลือง โอ้ ใหญ่คักแท้ๆ ครับ ดูพี่น้องเอ้ย เหลืองอ๋อยเลยครับ นี่ เออ เฮ้อ ใหญ่จัดประหลัดบอกเลยครับ วันตัวนี้ โอ้ เข้าท่า เข้าท่าครับ อีกหลังนึงครับนี่ ผมใส่ไว้นี่แหละนี่ ครับ ลุ้น อู้ หลังนี้ก็เข้าครับพี่น้องนี่ แต่ไม่เหมือนปลาไหลตายครับ อุ้ย ตายเฉยเลยครับ อุ้ย มันจะยังจะกินได้ไหมเนาะ ก็ผมก็ใส่ไว้มันก็สูงนะ ทำไมมันตายเฉย โอ้ เหมือนจะตายแล้วกินไม่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ย เหมือนตายแล้วกินไม่ได้ด้วย โอ้โห เสียของเลยเนี่ยนี่ ไปครับ โอ้ ดูตัวใหญ่นี่ครับ ยักษ์ใหญ่ครับ โอ้ ดูมันบึ้นครับพี่น้อง ตายไปหนึ่งครับ เนี่ย สี่หลังเนาะ มันหมานอยู่พี่น้องเอ้ย เริ่มหมานแล้ว มีเจ้ายักษ์ใหญ่อยู่ครับ อุ้ย หลังนึงครับ หลังหน่อยครับ ผมใส่ไปหนองนี่ครับ หนองเล็ก ดู หมานไหม หนองนี่ครับ ไม่เคยใส่สักทีครับ จะใส่ไม่ใส่ครับ มันเตียนเนาะ เตียนเลยไม่ได้ใส่สักทีครับ นี่ก็เลยมายัดไว้นี่ครับนี่ ดูจะหมานไหม เผื่อติดเนาะ แต่เรื่องมีตัวนี่หนามีอยู่ครับ แต่เรื่องเข้านี่ไม่รู้จะเข้าไหมเนาะ มันเตียนเนาะ โอ้โห เข้าเฉยพี่น้อง น่ะ เหลืองอ๋อยเลย เอาละ หมาน หมานครับ เออ เข้าท่าอยู่ครับ นี่ครับ หมานเนาะ เออ โอ้ แต่ตัวนี้ครับ ไม่ธรรมดาครับ รุ่นแฮนด์รถนั่นแหละครับ ใจวะ เหลืองอ๋อยเลยครับพี่น้อง ไป ผมไปดูอีกบ่อน พาไปดูอีกบ่อนนึงครับ แป๊บนึงครับพี่น้อง มาถึงอีกที่นึงแล้วครับ แต่ผมได้มาได้ยินเสียงนกเขาครับ มันเรียกอยู่ครับพี่น้อง พอแต่ผมกดถ่ายเงียบเลยครับ นี่ได้ยินไหมครับ หลิ่วครับ เรียกอยู่ครับ อุ้ย ไม่ใช่หลิ่ว นี่ครับ ได้ยินไหมพี่น้อง ฮะ เหมือนเขาจะหวงป่ากระโพดน้อยนี่ครับ แล้วก็มีเดิ่นฝั่งนู่นเนาะ นกเขาน่าจะหวงป่ากระโพดน้อยแม่งกับป่าที่เขาไถนี่ครับ นี่ครับ ได้ยินไหมครับ เป็นนกเสียงน้อยไปกลางครับ อู้ ลงกุกเพาะครับ นี่ครับ พอลงกุกมันลงเพาะครับ นี่ครับ เสียงน้อยไปกลางครับ ได้ยินไหมพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ดูครับพี่น้องนี่ครับ มีต้นมะเมาะอยู่ครับ ต้นนี้ครับ ต้นประดู่ ต้นสะเดาครับ นี่ก็ต้นประดู่ครับ ต้นเลี้ยงๆ ก็เยอะครับ นี่ครับ ต้นนี้ ต้นมะค่าครับ ที่มันมีต้นประดู่ ที่มีต้นสะเดาแซมครับ แต่นกขันนี่แหละ ตรงกงต้นใหญ่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาแหย่ดูครับ ถ้าอัดวิดีโอได้ผมก็จะอัดให้ดูครับพี่น้อง เฮ้ย คูแล้วครับ ก็เชิงจีหลานอยู่ครับพี่น้องเอ้ย นั่นนะครับ เขาเชิงหลานอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาใส่ครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายคลิปดูครับ เหมือนเขาคู่ตัวเดียว เหมือนมีตัวไหนบินผ่านอะไรประมาณนี้ครับ อุ้ย หาเรื่องไม่ได้ไปทำงานอีกเดี๋ยวผมวันนี้ ได้มาได้ยินอย่างนี้เดียวก็ หาวครับ คนน่ะหาวครับ พี่น้อง อุ้ย ผมจะได้ไม่ได้กู้ตุ้มเด้อพี่น้องเอ้ย มันจะเลยเวลาไปหลายแล้วเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เขาขันต้น อ๋อ เหมือนเขาขันอยู่ต้นพฤกษ์นี่ครับ ต้นพฤกษ์นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มีต้นพฤกษ์อยู่ครับเนี่ย ต้นพฤกษ์โล่งๆ นี่ครับ โอ้ หนามาแย่อยู่ครับ แต่ก็มีต้นประดู่น้อยฝั่งนู้นครับ พอดีเห็นหน้า เขาน่าจะเห็นผมแล้วพี่น้อง เงียบเลยครับ นา นาเอ้ย นะ เนี่ย อยู่อุ้มนี่นะครับ เฮ้ย ผมมาแน่ครับพี่น้อง นา เดี๋ยวผมจะถ่ายดูครับ จะถ่าย จะติดหรือจะถ่ายได้ก็จะถ่ายครับ นี่ถ่ายดูครับ มันมีต้นประดู่น้อยอยู่ฟากนู่นครับ ตรงป่ากระโพดน้อยที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นป่าที่เขาไถครับ มาร้องแน่ครับ นกตัวนี้ผมชอบเสียงขันโยนครับ ผมชอบเสียงขันโยนแบบตกโก้โกลกกลงกุกกระชากกระชากครับ ผมชอบมากเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูตุ้มด้วยกันครับ ครับ นั่นน่ะ ถึงที่ครับ ที่ผมใส่ นี่คลองนี่ครับ ใส่สองหลังครับ ใส่ฝั่งทางนู้นหลังนึง ใส่ฝั่งนี้หลังนึง แล้วก็อันคลองนู่นผมใส่ไปห้าหลังครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นนกเขากับพื้นครับ <laughs> คนชอบเนาะ เห็นนกเขากับพื้นครับ เลยจะไม่ได้ยามตุ้มครับ <laughs> ครับ ลุ้นครับ หลังแรกครับ ลูกนี้ สาลูกนี้ครับ โอ้ย เหี่ยว เหี่ยวครับ โอ้ย นี่ฝนตก ปลาไหลไม่ค่อยเข้าตุ้มเลยครับพี่น้อง ไม่ค่อยเข้าหรือ เริ่มจะมืด <laughs> เหี่ยวครับ นานาเอ้ย เนี่ยครับ หลังแรกครับ ตรงแถวคลองเส้นนี้ผมดักไว้เจ็ดหลังครับ เจ็ดลูกครับตุ้ม ดูนะครับ แต่คลองบนนี่ผมใส่ห้า คลองนี่ผมใส่สองครับ ตุ้มเจ็ดหลังครับ ผมยามมาแล้วแปดหลังครับ ก็จะห้อยไว้นี่ครับ ครับ ไปครับ ครับ โอ้ย ทุ่งนาสุดแสนที่จะเขียวชอุ่มครับ เมื่อกี้ผมยามฝั่งนู้นครับ นี่ผมมาพามาดูฝั่งนี้ดิ ผมชี้นานาดูเนาะ เหมือนตุ้มจะยังอยู่ไหม <laughs> หลังนี่ เดี๋ยว ลุ้นด้วยกันครับ คลองนี่มันเคยมีตัวอยู่ครับ อึบ อึบ อื้อ พี่น้อง ตัวเคืองอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาให้ดูครับ ต้องเทหอยออกก่อนนะ บอกได้ว่ามันเคยมีตัว เคยมีตัว นี่ครับ อุ้ย ตุ่มผมเป็นรูแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเย็บใหม่ครับ พี่น้องเอ้ย น้าเอ้ย นี่ครับ สวยอยู่ครับ ตัวนี้ครับ ยาวครับ อู้ ปลาไหลตัวนี้ยาวเลย ยาวอยู่ครับ นี่ครับ งามๆ นะพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นด้วยกันอีกต่อหลังครับ อีกห้าหลังเนาะ ก็ห่างๆ ครับ เข้าเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สองคืนเนาะ เข้าส่ำนี้ก็ดีใจแล้วครับ ไปครับ ไป ดูอีกห้าหลังสุดท้าย ห้าหลังสุดท้องน้องสุดท้าย จะหมานมากหมานน้อย แล้วก็ไปดูด้วยกันครับ นี่ครับ คลองเนี่ยครับ ที่ผมเคยใส่ได้เนาะพี่น้อง นี่ที่ถ่ายดู โอ้ มันกี่คลิปแล้ว หลายคลิปแล้วมาแล้วครับ ผมมาใส่เนาะ ผมใส่ไปสามหรือสี่หลังที่ติดสี่ตัวหรือยังไงนี่นะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ นี่ครับ ป่าผือเนี่ย ผมก็ใส่ไว้กับริมเนี่ยครับ แต่ไปดูสุดท้ายนั่นแหละครับ มาครับ ตรงนี้ ยังไม่มีรอยคนมาดักเบ็ดครับ แต่ตอนนั้นผมมาดักกัน มีคนดักเบ็ดเนาะ แต่ผมใส่ฝั่งนู้น ที่เจอคนต่อนกเขาอยู่ตรงนี้ครับ วันนั้นเนาะ นี่มาผมใส่ฝั่งนี้ครับ ผมเลยสลับฝั่งมาใส่เนาะ นานนะ เป็นเดือนนะครับ ครับ โอ้ย บรรยากาศนกเขาครับ นี่ครับ ตอนที่ผมเห็นไอ้ตัวนั่นครับ นี่ครับ อยู่นั่นครับ ต้นพฤกษ์นู่นครับ รถผมก็จอดไปตรงนั้นครับ ผมลงมานี่ครับ <coughs> ขอโทษเด้อครับ น้าๆ เอ้ย ครับ เฮ้ย บรรยากาศสดชื่นครับ อำเภอหนองบุญมากครับ นะครับ ช่วงนี้โควิดครับ ไปไหนไม่ค่อยได้ครับ ใส่ตุ้มเบิ้งอะไรเบิ้งครับ เบ็ดก็ไปใส่แต่ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ น้าๆ พี่ๆ เนาะ ผมก็ไม่ได้ถ่ายครับ เวลาไปใส่เบ็ดเนาะ มันเป็นโทรศัพท์นะครับ มันจำเป็นที่ต้องเก็บแบตไว้ใช้เนาะ ถ่ายกลัวแบตหมดเนาะ ถ้าเป็นกล้อง เดี๋ยวผมมีตังค์จะซื้อกล้องครับ นี่ก็ถ่ายโทรศัพท์ไปก่อนครับ น้าๆ เอ้ย มาดูหลังนี้ด้วยกันครับ อู้ อู้ น้าๆ อู้ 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 บาด บักใหญ่อีกแล้ว เนี่ย โอ้โห สามแต้มครับหลังนี่ นี่ครับ สามแต้มครับ มีหัวโจกตัวใหญ่ครับ พาเข้ามาครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ ผมจะเทหอยทิ้งไว้อีกครับ นั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะมาใส่อีกครับ อุ้ย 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 ระวัง ระวัง กลัวล้มครับ ไอ้ตัวใหญ่มันจะพาน้องๆ เขา ล้มแล้วจะพาไป นี่ครับ เทหอยไว้ครับ ใส่ตรงไหนแล้วก็เทหอยไปตรงนั้นนะครับ เผื่อเรามาใส่วันหลังเนาะ ให้เขากินไปเพลินๆ กับพลางๆ นะ พวกตัวที่เหลือเขากินเพลินๆ พลางๆ ไปแล้วก็ เราค่อยมาใส่พวกที่เหลือครับ โอ้ นี่หมานครับ โอ้ ตอนนั้นถ้าเขาไม่ใส่เบ็ดก่อน ผมว่าก็อาจจะติดอย่างนี้อยู่ครับ ตัวใหญ่ๆ อยู่ครับ แต่ตัวใหญ่ๆ ช่วงนั้นเหมือนเขากินเบ็ดไปแล้วเนาะ นี่ก็เอาน้องใหม่เขาครับ น้องขึ้นใหม่เนาะ สามแต้มหลังนี่หมานนะพี่น้อง เบย ต้องขอบคุณตุ้มครับในเพจครับ ตุ้มเขามันหมานจริงครับ <laughs> นี่ครับอีกหลังนึงครับ ผมใส่ไปนี่ครับ ผมใส่ไปห้าหลังนะพี่น้องเอ้ย มาดูกันครับว่าจะหมานมากหมานน้อยครับน้องเอ้ย เอาละครับ นี่ครับผมใส่ไปนี่ครับ นี่เป็นตุ้มเนาะ โอ้ ผมลงมาใส่น้ำกระเชิง ตื้นๆ ลึกๆ ปนๆ กันครับ ครับ มาลุ้นกันหลังนี่ครับ หลังจากที่แห้วมานานครับ ปึ๊บ โอ้ หลังนี้ก็มีตัวเด้อ นั่นน่าเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอาแล้วครับ สองหลัง มันหมานสองหลังนะครับ ผมจะเทหอยไว้เนาะ ผมจะเทหอยไว้ครับ เทหอยไว้มาดักใหม่ครับ เขาได้กินครับ ไอ้ตัวที่เหลือเขากินเนาะ นี่ครับ เป็นสูตรครับ เป็นสูตรอีกขนาดนึงครับ <laughs> ขี้โม้ไปแล้ว โอ้ หนาเลย คนชอบคุยครับ เมียไม่ชนะจะบ่นจะด่าครับ ผมไปไหนนี่ เห็นคนคุยกันไม่ค่อยแบบวงเหล้าคือกันครับ ผมคุยนั่นแหละครับ ค่ำมืดก็มีครับ 2-3 ทุ่มครับ แต่ไม่ได้กินนะครับ เดี๋ยวหยุดกินนะครับ เหล้ายาปลาปิ้งครับ เดี๋ยวนี้ไม่กิน ค่อยกินแล้วครับ เน้นไปทางทำงานเยอะครับ นี่ครับ อีกหลังนึงครับ หลังเล็ก ดูหลังเล็กจะหมานไหมครับ ผม อึ๊บ โอ้ย แห้วครับหลังนี้ครับ แห้วไม่มีปัญหาครับ มีได้เบิ่งไม่ได้เบิ่งเนาะ ได้บึ้งไม่ได้บึ้ง เข้าบึ้งออกคืนบึ้งอะไรประมาณนี้ไปแล้วครับ จะติดทุกหลังเลยก็โอ้ มันก็จะหมานคันครับ ถ้าติดทุกหลังเนาะ แต่แฟโอ้ หนาใส่เบ็ดเนาะ ถ้าใส่เบ็ดก็จะกินอีกครับ เนาะ คือผมจะทำคลิปใส่ดักเบ็ดนี่ แต่ผมจะ อุ๊ย อุ๊ย อะไรกัดคอ คิดว่าตะแตนครับ อู้ ตกใจหมด อุ้ย ยิ่งกว่าหวานนี่โดนตอดอยู่กับบ้านครับ อู้ ไอ้ยักษ์ใหญ่ครับ มันดิ้นครับ มันเสียว นี่ครับ หลังนี่ครับ ตุ่มหลังเล็กอีกเนาะ ดูนะครับ หลังเล็กจะเข้าไหมพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย หลังเล็กแค่ไปเป็นตาแต่เหี่ยวดีแท้ หลังเล็กไม่เข้าอีกครับ ผมก็ไม่รู้เนาะ มันเข้าออกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ หลังเล็กผมไม่ค่อยอุ่นใจครับ ใส่ตุ่มหลังเล็กนะ ผมกลัวถ้าเขาเข้าแล้วเขาออกครับ เพราะมันเป็นตุ่มพื้นที่เขาน้อยเนาะ แต่ถ้าใส่คืนต่อคืนแล้วยามนี่ ผมจะอุ่นใจครับ แต่ถ้าใส่สองคืนผมไม่ค่อยอุ่นใจเนาะ ถ้าคืนแรกเขาเข้าผมก็กลัวออกครับ ว่าพื้นที่เขาแคบ บางทีปลาไหลเข้าก็จ้องจะออกดึงอะไรดึงนะครับ กับหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย จะหมานปลาไหลครับ เดี๋ยวเป็นหลังใหญ่เนาะ ตุ่ม มาดูกันครับ หลังใหญ่ ถ้าหลังใหญ่เข้าก็โอ้สวยครับหลังนี้ นี่ครับ ผมใส่ไปครับ นี่ เป็นปลากกเนาะ ปลาพื้นเนาะ ลุ้นกันนะพี่น้อง ลุ้น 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 มีตัวครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ ตัวครับ หนึ่งตัวครับ เทหอย